กำลังทำความเข้าใจเรื่องซูริไม่ได้เงินนะคะ อ่า ย่อยๆแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวพวกเธอน่าจะหาอ่านเอาเองรายละเอียดนะ หลักๆคือซูริออกมาโพสต์ว่าไม่ได้เงินจากแม่ปุ้ย ที พี เอ็น นะคะ ไม่ได้เงินจากกองนะคะ อ่ะ เมื่อคืนแม่ปุ้ยไลฟ์บอกว่า ทุกอย่างมีเหตุผลแล้วก็ไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยจะเกิดเรื่องขึ้นได้นะ แม่ปุ้ยโทร โทรถามรองทุกคนแล้วทุกคนได้เงินกันหมด หลักๆก็คือเหมือนกับว่าแม่ปุ้ยพูดว่าน้องเนี่ยผิดสัญญาไปรับ เอ่อ งานต่างๆนู่นนี่นั่นนะ ก็ฟีลประมาณนี้นะ เอ่อ ที พี เอ็น เนี่ยไม่เคยได้รับงานจากซูรินะ ก็ประมาณว่าเหมือนกับว่าไม่ได้รับ ไม่ได้รับงานจ้างอะไรต่างๆนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบัญชี กองแจ้งซูริให้ไปประกวดนอกอยู่ๆน้องก็บอกว่าไม่พร้อมไม่ไป เงินรางวัลเนี่ยซูริไม่ได้เยอะแต่ไม่จ่ายเพราะทุกอย่างมีขั้นตอน งานสปอน งานสปอนเซอร์เนี่ยไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว งานไหนไม่ได้รับเงินต้องเข้ามาคุย ไม่มี ไม่มีที่จะไม่จ่ายนะ ก็บอกว่าอย่างกรณีซูริเอาเบอร์ผู้จัดการขึ้นเนี่ย ก็เป็นเบอร์แรก ส่วนเบอร์ ที พี เอ็น เนี่ยอยู่ด้านล่าง แอนนาเสือเนี่ยเอาเบอร์ผู้จัดการขึ้นใน ไอ จี จริง แต่ว่าทำหนังสือมาเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ได้ปลดซูริ แต่ว่าอยากให้เข้ามาคุย แต่ก็ไม่เคยเข้ามาคุย อ่ะ อันนี้มุมของแม่ปุ้ยอาจจะตกหล่นนะ มุมของคุณเอ็มนะคะ หรือว่าแม่เอ็มเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงซูริเนี่ยก็ออกมาบอกว่า เอ่อ ซูริเนี่ยไม่เคยรับปากว่าจะไปประกวดเวนอกนะ ที่ซูริเสียใจเพราะว่าไปทำงานให้ทุกงานเนี่ยไม่ได้เงินก็ไป แล้วซูริก็ถามว่าเขาจะใช้งานฟรีถึงเมื่อไหร่ ซูริมีสัญญาอยู่ประมาณสามปี เรื่องการประกวดเวนอกเนี่ยมีคนมาถามนางงามหลายคนนะ ก็ ก็คือเหมือนกับว่ามันต้องออกตังเองอะ ซึ่งนางงามก็คือไม่ได้มีปัจจัยตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะมันต้องใช้เงินขับเคลื่อนทุกอย่างนะคะ เอ่อ สรุปสรุปหลักๆก็คือว่าทวงไปประมาณแปดเดือนแล้วเนาะ เรื่องเงินต่างๆ ส่วนเงินรางวัลพิเศษได้ครบถ้วนแล้ว กองเคยถามว่ากองเคยถามไหมว่าวันนี้มีคนดูแลมีรองเท้าหรือยัง มีเสื้อผ้าหรือยัง มีช่างแต่งหน้าหรือยัง เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินหมด หลักๆก็คือน่าจะยังไม่ได้เงินเหมือนกัน อ่ะ ฝั่งนี้ ทีนี้มาฝั่งซูริบ้างดีกว่า ยาวมาก ยาวมาก ตั้งใจฟังดีๆ โอ้ย ทำใจแป๊บนึง จะไปแบบไวๆนะ ถ้าตกหล่นยังไงขอโทษด้วย เอ่อ ซูริชี้แจงนะคะ บอกว่า หนึ่ง นะคะ ถ้าซูทำผิดกฎจริง ทำไมยังใช้งานซูมาตลอด ถ้ามีปัญหาจริง ทำไมถึงยังเรียกซูไปทำงานในกองเรื่อยๆ แปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแบบ แบบฟรีๆด้วยนะ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปเป็นตัวแทนให้กองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ไม่เคยมีการทักท้วงหรือแจ้งอะไรหรือตำแหน่งหรือตำหนิอะไรมาเลย ถ้าซูทำผิดจริงก็ควรมาแจ้งมาก็ควรมาชี้แจงตั้งแต่ต้นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องเงินรางวัลที่ยังไม่ได้รับ ซูทวงถามเรื่องเงินไปตั้งแต่ประกวดจบ แต่ แต่จนตอนนี้ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับเลยได้รับแค่รางวัลจากสปอนเซอร์ ส่วนงานส่วนเงินรางวัลหลักยังไม่เคยได้รับเลยสักงวด ทวงฝ่ายบัญชีมาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาอาจไม่ตอบโทรศัพท์ไม่รับ มีแต่บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเลยนะคะ ซูมีหลักฐานทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไปต่อ สาม คือเรื่องของการประกวดต่างประเทศ ไม่มีการแจ้งเรื่องนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งหลังประกวดจบอยู่ๆก็มาบอกว่าการต้องต้องการให้ซูไปไปไปเวทีนี้ แต่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ซึ่งซูไม่ได้มี passion กับเวทีนี้ตั้งแต่แรก และยังต้องปรึกษาผู้ใหญ่รวมถึงสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าก็คือน่าจะแบบ น่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณาการตัดสินใจต่างๆแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เงินเองนะคะ อันนี้ทางฝั่งมุมเขานะ สี่ก็คือเรื่องขึ้นเบอร์แม่เอ็มนะคะ มีเหตุผลที่ต้องทำค่ะ ซูจำเป็นต้องปกป้องตัวเอง แต่ก็ยังใส่เบอร์ของผู้ดูแลจากบริษัทที่เคยแจ้งไว้ให้ขึ้นอยู่นะคะ ส่วนเรื่องการแบ่งรายได้ที่ยังไม่ได้ดำเนินการเพราะเงินรางวัลจากกองประกวดยังไม่ได้รับเลย ทุกยอดมีบันทึกไว้หมด ไม่มีอะไรหายไปแน่นอนค่ะ ห้า คือเรื่องของเอ่อขายสินค้าให้แบรนด์คู่แข่ง คนของบริษัทเนี่ยเคยทักท้วงเรื่องนี้จริงนะคะ แต่ซูได้แจ้งชี้แจงไปแล้ว สามารถเข้าไปดูได้ TikTok เข้าไปดูใน TikTok ได้เลยนะคะ ซูขายมะม่วงเยลลี่ของร้านตู้กับข้าว และปักตะกร้าสินค้าของร้านตู้กับข้าวไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์ของคู่แข่งนะคะ สุดท้ายนะคะ ซูไม่โอเคกับการถูก discredit นะคะ ทุกอย่างที่ทำมาตลอดเนี่ย ซูตั้งใจทำเต็มที่และข้อกล่าวหาต่างๆที่ถูกพูดถึงนั้นไม่เป็นความจริง สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือ ให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี และให้ทุกอย่างเป็นไปได้ เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและอยู่ข้างๆกันเสมอนะคะ ซูเห็นทุกกำลังใจและขอบคุณจากใจค่ะ นี่คือคำล่าสุดของสามคนนะคะ ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ทางแม่ปุ้ยยืนยันว่า เอ่อ ให้เข้ามาคุยว่าเงินตรงไหนไม่ได้นะคะ อืม งงๆเนาะ ทางคุณเอ็มบอก คุณเอ็มก็พูดชัดเจน คุณเอ็มก็คือคนดูแลพูดชัดเจนว่าไม่ได้จริงๆ แล้วก็อยากให้เห็นใจคนที่มันไม่ได้ด้วย เพราะว่าเหมือนกับว่างานมันต้องทำไปทำงานก็ต้องได้เงินน่ะ พอไม่ได้เงินปุ๊บอะ เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายเนาะ รวมถึงการประกวดนอกที่แบบทำไมถึงไม่ไป เพราะว่ามันต้องออกเงินเอง ทางด้านซูริก็ไล่ยาว ของซูรินี่อ่านแบบละเอียดนะ ก็คือตามนั้นเลยที่เขาพูดมานะคะ อ่ะ ลองไปเก็บดีเทลรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ แล้วลองมาคุยกันว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง แต่เรื่องประเด็นเรื่องเงินไม่ได้นี่ มันมีเข้าหูมาบ่อยๆเหมือนกันนะ หรือยังไงกันแน่ มุมไหนบ้าง เพราะว่าเขาก็ยืนยันว่า รองคนอื่นได้เงิน ทำไมไม่ได้เงิน อันนี้ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะ